ไปดูการปฏิบัติงานของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจสถานบันเทิงไม่ว่าจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดหลังจากที่มีการประกาศผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ครับ คุณผู้ชมครับนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมด้วยนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายปกครองตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ร่วมกันสุ่มตรวจสถานบันเทิง ห้า แห่งได้แก่ซายุริคอมเพล็กซ์ กู๊ดวิลคาราโอเกะ เทนคาราโอเกะ ร้านสโนไวท์และก็ร้านวอร์มอัพคาเฟ่หลังจากที่มีประกาศผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ครับ
ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ให้คำแนะนำมาตรการสำหรับผู้ให้บริการพนักงานในสถานบันเทิงและบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์รวมถึงวัคซีนเข็มกระตุ้นตรวจคัดกรองความเสี่ยงพนักงานทุกวันในเว็บไซต์ไทยเซฟไทยตรวจ เอ ที เค พนักงานทุก เจ็ด วันและให้ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention อย่างเคร่งครัดค่ะสำหรับมาตรการผู้รับบริการต้องแสดงหลักฐานการได้รับวัคซีน สาม เข็มปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และให้กลุ่ม หกศูนย์แปด หลีกเลี่ยงการเข้ารับบริการสำหรับสถานประกอบการต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและจัดพื้นที่ให้มีระยะอย่างน้อย หนึ่ง เมตรมีการระบายอากาศที่ดีและเพียงพอด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับจากการลงพื้นที่สุ่มตรวจครับพบว่าสถานบันเทิงบางแห่งได้ปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดอย่างเคร่งครัดบางแห่งนะครับยังไม่มีการตรวจคัดกรองพนักงานในไทยเซฟไทยพนักงานที่ปฏิบัติงานฉีดวัคซีนไม่ครบสามเข็มไม่มีการจัดโซนปลอดบุหรี่ถังขยะไม่มีฝาปิดจึงได้ให้คำแนะนำนะครับและก็สั่งปิดสถานบริการหนึ่งแห่งเนื่องจากไม่รับการอนุญาตจากเทศบาลและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กันครับ
นี้เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ แล้วก็คำสั่งของจังหวัดหรือว่าข้อกำหนดนะครับ ก็มีการซักซ้อมกับผู้ประกอบการนะครับ ให้ผู้ประกอบการได้เข้าใจก็ยังมีบางร้านที่ยังไม่พร้อม หรือว่าบางร้านที่ยังไม่เข้าใจ อย่างวันนี้นะครับ เราก็มาให้คำแนะนำแล้วถ้าเกิดร้านไหนสถานประกอบการไหนที่ไม่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยเปิดไม่ได้ครับ เราให้ปิดนะครับ เพื่อมาตรการของการควบคุมโรคของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปกันที่จังหวัดน่านนะคะ มีอุทาหรณ์